เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยๆนะครับ เครื่องเกียร์ดี บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก แล้วก็ราคาถูกๆครับ 38,000 บาทเท่านั้นเอง ดีกว่าขี่มอไซค์ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน จ่ายตลาดซื้อข้าวครับ ไม่ต้องหอบกันพะรุงพะรัง ภายในก็ยังสวยครับ สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกทั้งภายใน ไม่แตกร้าว ไม่แตกหัก ไม่ทรุดโทรม หน้าต่างเป็นมือหมุนครับ ตอนนี้หน้าต่างมือหมุน เครื่อง พันสองร้อย cc ประหยัดมากๆครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็น สีเดิม เล่มครบ ภาษี หกแปด ครับ ไม่แก๊ส 38,000 บาทครับ พิกัดดูรถอยู่นครปฐม สนใจก็ไปดูทดลองขับมันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ